ยันว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้า จะรักษาไว้ ซึ่งการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย โดยมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อ 2ข้าพเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยุติธรรม และเสียสละ เพื่อประโยชน์สุข ของประชาชน และความเจริญของประเทศชาติ ข้อ 3ข้าพเจ้า จะยึดมั่น ในศีลธรรม และคุณธรรม ของนักปกครอง
ผู้ร่วมพิธีทุกท่านถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์ทั้งหมดตรง พัก